Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัว Minor Change นะครับ สวยเดิมโครงสร้างเดิมรถมือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์นะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยผ่อนเพียงแค่ แปดพันแปดร้อย นะพี่นะ ใครอยากได้ เอช อาร์ วี Minor Change ผ่อนสบายๆนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะฮะผ่อน แปดพันแปดร้อย ตลอดสัญญานะครับ รายได้เนี่ยตั้งแต่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นไปนะ ออกรถคนเดียวจบเลยนะครับ ไม่ต้องมีเครดิตไม่ต้องมีคนค้ำรับเงินผ่านบัญชีนะครับ อายุงานตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไปคันนี้ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของแน่นอนนะครับ ฟังก์ชันออปชันสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล เนี่ยให้มาจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ใครอยากทราบรายละเอียดคันนี้นะครับ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็โครงสร้างสวยเดิมแค่ไหนนะครับ เข้ามารับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ honda นะครับ แล้วก็วันนี้นะผมพาพี่ๆนะครับ มาอยู่กับ Honda HR-V ตัว Minor Change นะฮะ พามาดูแบบผ่อนสบายๆบ้างสำหรับ Honda HR-V คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ แล้วก็คันนี้เนี่ยผ่อนเพียงแค่ แปดพันแปดร้อย เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูบอดี้รอบคันก่อนแล้วกันนะฮะว่าผิวพรรณเป็นยังไงบ้างสวยแค่ไหนนะครับ ตัว อี แอล เนี่ยฟังก์ชันออปชันเนี่ยให้มาครบอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูบอดี้รอบคันก่อน คันนี้ผ่อน แปดพันแปดร้อย นะครับ ในส่วนของราคาเลขไมล์เดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบรอสักครู่หนึ่ง มาดูผิวพรรณกันก่อนว่าสวยแค่ไหนนะครับ คันนี้บอดี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ทะเบียน หนึ่งสี่แปดเจ็ด นะฮะ ใครที่สนใจติดต่อโทรหาผมมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้ว ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าหก สามหกสองห้า นะครับ สำหรับ Honda HR-V ที่เป็นตัว Minor Change นะครับ คันนี้ปี สิบเก้า ก็เป็นตัวสุดท้ายเนาะ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมไปนะครับ สวยๆ อ่ะมาดูราคากันหน่อยดีกว่า หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับ รถมือเดียวนะคันนี้นะครับ สวยๆ เอี่ยมๆ ผ่อนสบาย ผมแนะนำคันนี้เลยสำหรับ Honda HR-V นะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยได้มาเป็นแบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับ ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟเลี้ยว ไฟ Daylight ต่างๆ มาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ตัว อี แอล เนี่ยจะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของกระจังด้านหน้าตรงนี้เป็นลมแบบเออเหมือนลมชามานะฮะ เป็นสีชานิดนึงประมาณนี้นะครับ อ่า ผิวพรรณสวยงามน่าใช้ สำหรับตัว Minor Change ที่เป็นตัว อี แอล เนี่ย ตัว Sunroof เขาจะไม่มีมานะครับ Sunroof จะไม่มีมา จะมี Sunroof เฉพาะตัวที่เป็น อาร์ เอส เท่านั้นนะครับ แต่ว่าใครที่อยากได้เป็นตัว อาร์ เอส ก็ติดต่อมาหาผมได้เช่นกันนะครับ ติดต่อมาได้ อาจจะมีเสียงดังรบกวนนิดนึงนะ ขอโทษด้วยขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ที่สาขาสองเนาะ จะติดถนนใหญ่ก็จะมีรถรางวิ่งตลอดนะครับ อาจจะมีเสียงเข้าเสียงแทรก ผมขออภัยด้วย หากพี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาหาผมได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับ แปะเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มาดูตัวล้อหน่อยนะครับ ล้อสวยเลยนะครับ ดำปัดหน้าเงา แล้วก็ซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้า ห้าห้า แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางใหม่ปี ยี่สิบสี่ เลยนะครับ คันนี้รัดมาให้ ดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาดูโครงสร้างด้านในนิดนึง อึ๊บ อ่ะ โครงสร้างด้านในสวยเดิมนะครับกิ๊บล็อกต่างๆไม่มีแตกหัก นะครับแล้วก็ผิวพรรณเนี่ยฉ่ำเลย นะฮะผิวพรรณฉ่ำเลยตัวกระจกมองข้างตัวนี้เป็นสีเดียวตัวรถตัดด้วยสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาในตัวนะครับ lane watch มีมาให้เรียบร้อยกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะฮะกระจกครบเดิมโรงงานทุกบานตัวภาษีพรบผมต่อให้นะครับแล้วก็ตัว หลังคาด้านบนเนี่ยรอยบุบรอยลักยิ้มไม่มีนะครับรวมไปถึงตัวเสารับสัญญาณด้านหลังตรงนี้เนี่ยได้มาเป็นแบบ shark fin ด้วยนะครับมือเปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะฮะมีปุ่ม Smart Entry มา กุญแจเป็น Smart Keyless แล้วนะครับผมสำหรับตัว อี แอล เนี่ยภายในนะพี่นะจะได้เป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีขาวแบบนี้ในส่วนของรายละเอียดภายในเนี่ยเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับรอสักครู่หนึ่งที่แน่ๆรถประวัติศูนย์ด้วยตรงนี้นะครับใบ คิว ซี Part ยังอยู่เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างกันก่อนละกันก่อนที่จะเข้าไปภายในตัวรถนะครับสำหรับหัวน็อตแก้มไม่มีแกะ นะครับแผงประตูสวยๆไร้ริ้วรอยเลยแล้วก็มีการบุนุ่มมาทั้งหมดเลยนะตรงนี้บุนุ่มนะครับตรงนี้ก็บุนุ่มนะฮะในส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็น hard แค่นั้นเองนะครับดีไซน์ตัวลำโพงจะมีเส้นโครเมียม ที่ลำโพงมาแบบนี้ด้วยสวยมากนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ราคาน่าสนใจนะสำหรับ เอช อาร์ วี คันนี้นะครับตัวบันไดทางขึ้นลงด้านล่างตรงนี้ไม่มีริ้วรอยเลยตรงนี้รอยลักยิ้มหรือเปล่านะฮะตรงนี้จัดการให้ได้นะไม่ใช่ปัญหานะพี่ๆนะ ถัดมามาดู เพจดำตรงนี้หน่อยนะครับเพจแท้เพจเดิมแล้วก็หัวน็อตฝั่งเสาบี ไม่มีรอยประแจขันไขนะครับในส่วนของกลอนประตูก็เป็นกลอนประตูเดิม อ่าสวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวแกะโครงสร้างให้ดูนิดนึงนะอัพตรงนี้ สปอร์ตชาร์จคมสวยแบบนี้นะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดไม่เป็นไรนะพี่นะติดต่อเข้ามาได้นะครับอยู่ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ได้ทั่วประเทศนะครับหรือหากพี่ๆอยากมาทดลองขับอยากมาดูตัวรถตัวจริงนะครับรถจอดอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะฮะติดต่อมาหาเต้ก็ได้ที่เบอร์ด้านล่างหรือ add ไลน์มาก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะฮะแวะเข้ามา test drive มาดูรถตัวจริงได้นะครับ ในส่วนของซอกฝั่งเสาบีตรงนี้ก็สวยเดิมเช่นกันนะครับ บันไดทางขึ้นลงด้านหลังเอี่ยมเลยเอี่ยมอ่องเลย body ตัวถังสวยเดิมนะครับรถไม่มีทำสีกลอนประตูเดิมแบบนี้นะครับ แผงประตูด้านหลังก็ไม่มีตำหนิ นะครับสวยใสสเปค ล้อยางด้านหลังจะเหมือนกับล้อหน้าเลยนะครับทุกอย่างแล้วก็ยางรัดมาเป็นปียี่สิบสี่สี่เส้นนะฮะพร้อมใช้ ตัวโช้คอัพด้านหลังตรงนี้ไม่มีรอยรั่วซึมของของเหลวนะครับใหม่เดิม อ่ะถัดมาเดี๋ยวมาดูด้านท้ายบ้างนะครับสำหรับตัว อี แอล เนี่ยไฟท้ายจะได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยนะฮะมาพร้อมกับกล้องถอยตัวกระจกบานหลังเนี่ยก็เป็นกระจกเดิมนะครับตรงนี้ ไม่ได้เปลี่ยนมา อ่าช่องเก็บสัมภาระต่างๆ ด้านหลังตามสไตล์ เอช อาร์ วี นะครับก็เป็นรถอเนกประสงค์นะครับเป็นรถมินิ เอส ยู วี หรือว่า crossover นะครับสามารถปรับฟังก์ชันตามการใช้งานได้ค่อนข้างเยอะนะครับด้านหลังตรงนี้หากไม่มีผู้โดยสารนั่งนะครับก็สามารถพับเบาะแบบแฟลตได้เลยนะครับสองตัวนี้ก็ขนข้าวขนของได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพดานด้านบนสวยใหม่ไม่มีรอยจดรอยเจิมนะครับไฟเก่งด้านหลังตรงนี้มีมาให้หนึ่งดวง นะครับ อ่ะมาไล่ดูโครงสร้างด้านหลังกันบ้างนะครับสำหรับหัวน็อตตรงนี้ สวยเดิมนะฮะด้านซ้ายด้านขวา ไม่มีรอยขันไขนะครับแล้วก็รอยสปอตรอยเชื่อมต่างๆด้านหลัง คันนี้เนี่ยผมแนะนำนิดนึงนะฮะก็เหมาะกับพี่ๆนะครับที่อยากได้ เอช อาร์ วี นะครับผ่อนสบายๆนะครับคันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะเป็นตัว Minor Change ด้วยแล้วก็ราคาเนี่ย ห้าแสนต้นๆเท่านั้นนะครับกับเรทผ่อนอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย ตลอดสัญญานะครับได้ Honda เอช อาร์ วี ตัว Minor Change ไปใช้งานและที่สำคัญเป็นตัว อี แอล ด้วยนะครับฟังก์ชันออปชันให้มาเนี่ยค่อนข้างจัดเต็มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อย ภายในเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะครับทั้งหมดเป็นสีดำ ตัดด้วยสีขาวแบบนี้สำหรับตัว อี แอล นะครับด้านหลังเบาะสวยเลยนะครับหัวหมอนสามใบถอดได้แล้วก็ตัวที่พักแขนเนี่ยมีมาให้นะครับสเปซด้านหลังก็ด้านบนอาจจะลาดลงนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็ยัง มีความสูงให้อยู่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยนั่งได้นะฮะแต่ว่าพนักพิงหลังเนี่ยอาจจะเตี้ยสักนิดนึงนะฮะแต่ว่าตัวหัวหมอนเนี่ยสามารถปรับขึ้นได้นะครับแบบนี้ ภาพรวมถือว่าสวยใหม่นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนิดนึงนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรให้ใช้งานบ้างสำหรับคันนี้นะครับ ดูแผงประตูฝั่งคนขับสักนิดนึงนะฮะกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับออโต้คู่หน้าเรียบร้อยตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้ามือเปิดประตูจะได้เป็นแบบโครเมียมนะครับในส่วนของเบาะคนขับเนี่ยจะได้เป็นเบาะไฟฟ้า นะครับเบาะไฟฟ้าเรียบร้อย แล้วก็ ตัวสติกเกอร์ลมยางนะครับกลอนประตูเดิมสวยๆนะครับ ด้านข้างตรงนี้จะมีปุ่ม Econ Mode นะครับ Traction Control มีมาให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นมาบนตัวรถนิดนึง อืม เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าสำหรับภายในคันนี้เนี่ยตัว อี แอล มีอะไรมาให้บ้างนะครับแต่ว่าให้มาค่อนข้างครบแหละตัว อี แอล นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับมาดูดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ก่อนเลยนะฮะดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์ก็ค่อนข้างสวยนะตัว อี แอล เนี่ยจะสวยกว่าตัว E นะครับเพราะว่าตัว E เนี่ยเขาจะไม่มีไฟ ไม่มีไฟที่เป็น backlight ด้านหลังแบบนี้นะฮะจะมีแค่เป็น background ธรรมดานะครับตัว อี แอล เนี่ยก็จะสวยกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับเลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับ ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้ให้มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาพร้อมกับปุ่ม Lane Watch ตรงนี้นะครับจะมีอยู่ด้านข้างตรงนี้นะฮะ Lane Watch ให้มานะครับ Paddle Shift มี Cruise Control มีมาให้นะครับพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายโทรศัพท์ตรงนี้ได้หมดทุกอย่างนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวนะฮะสำหรับตัว อี แอล ก็จะมี กล้องนะครับในมุมอับมาให้ด้วยนะครับ ก็คือตัวหูกระจกด้านซ้ายนะครับ จะมีกล้องมานะครับ ตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของเอ่อเวลามอเตอร์ไซค์แซงซ้ายอะไรต่างๆ ตรงนี้ช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาดูใบ คิว ซี Part หน่อยคันนี้ประวัติศูนย์นะพี่นะ นะฮะก็จริงๆถึงระยะแล้วนะเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับสามารถเข้าต่อได้คันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะ ประวัติศูนย์ต่างๆเนี่ยตอนนี้เป็นออนไลน์หมดแล้วนะฮะสามารถเข้าไปเช็คได้ที่ศูนย์ Honda ทั่วประเทศนะครับ แค่แจ้งสำเนานะครับหน้าเล่มแค่นั้นเองเขาก็จะเช็คประวัติศูนย์ให้เราได้เลยนะครับ ปุ่ม Engine Start Stop มีมานะครับ Air Auto หน้าจอเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้ แล้วก็เป็นระบบแบบสัมผัสด้วยนะครับ เป็นระบบสัมผัสแบบนี้นะฮะอ่ะ วัสดุ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ย จะเป็นแบบบุนุ่มมานะครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็นวัสดุแบบบุนุ่มมาทั้งหมดนะครับ ดีไซน์ออกมาสวยงามนะฮะสีดำตัดด้วยสีขาว แล้วก็ตัวฐานเกียร์ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นตัว อี แอล เนี่ยจะได้มาเป็นสีดำเป็น no black แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว E มันจะเป็นดำด้านนะครับ อันนี้ได้มาเป็นสีดำเป็น no black ก็เพิ่มความสวยงามหรูหราขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวที่พักแขนบุนุ่มมา เก็บของได้ประมาณหนึ่งนะครับ ตรงนี้ใส่แก้วได้สองใบ สภาพเบาะนะครับ โดยรวมก็สวยงามไม่มีปริแตกขาดนะครับ โดยรวมถือว่าสวยเลยคันนี้ผ่อน แปดพันแปดร้อย นี่ฮะใครที่สนใจก็ติดต่อมาหาเต้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลย กระจกมองหลังตัวนี้เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องดีกว่านะครับ ภายในน่าจะประมาณนี้แหละ อึ๊บอ่ะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับ กับเรทผ่อนอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย ตลอดสัญญานะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะ คันนี้สวยเดิมนะครับ ประวัติศูนย์ด้วยรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ถือว่าราคาค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคันนี้นะครับ ผ่อน แปดพันแปดร้อย เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงด้านหน้าสักนิดนึง เดี๋ยวไล่พาดูตัวโครงสร้างด้านหน้าด้วยนะครับ <coughs> ฝากระโปรงหน้านะครับ เดิมๆนะ รูกลมๆต่างๆนะครับ กลมคมลูกเม็ด แล้วก็ตัวสติกเกอร์มอกยังอยู่นะครับ หัวน็อตฝากระโปรงด้านหน้า เบ้าโช้คนะครับ ตรงนี้ อ่า Honda เขาจะแต้มมาเป็นแบบนี้เป็นก้อนๆนะครับ แล้วก็รอยปาดต่างๆนี่เดิมทุกอย่างเลยนะครับ โครงสร้างเดิมแน่นอน ไฟหน้าก็ part เดิม นะครับไทโคอิโตะแบบนี้ไฟหน้า part เดิม ตัวคานหม้อน้ำด้านหน้า ดูรอย spot ได้เลยนะครับ เรียบแบบนี้นะครับ แล้วก็ spot ชัดเจนสวยงามนะครับ ผมติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะ เครื่องเดินเงียบมากนะฮะเงียบมาก ไฟหน้า part เดิมทั้งสองข้างนะครับ อ่า โครงสร้างต่างๆ เดิมแน่นอนนะครับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับเป็นตัว อี แอล Minor Change ด้วยนะฮะเรทผ่อนเนี่ยอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย ตลอดสัญญาใครที่สนใจนะฮะติดต่อหาเต้เบอร์ด้านล่างได้เลยนะฮะราคาดีมากเลยคันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมเต้ประยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ